ผู้หญิงในวิดีโอนี้กำลังเผชิญหน้าอะไรกับบางอย่างที่อาจจะเป็น Wendigo วิดีโอนี้เนี่ยมีน้องๆแท็กนิกไปเพื่อให้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวิดีโอ ซึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งพร้อมกับสุนัขที่เธอเลี้ยง พร้อมกับข้อความที่บอกว่าฉันได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือ แล้วก็มีเสียงกรีดร้องดังไปทั่วในบริเวณนั้น จนแม้แต่สุนัขของเธอเนี่ยก็ตกใจไปด้วยครับมีอยู่สองกรณีครับถ้าหากว่าไม่ใช่เสียงร้องขอความช่วยเหลือของใครสักคนจริงๆข้อแรกเนี่ยอาจจะเป็น Wendigo ตามความเชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันเหนือ หรือชนเผ่าแอลกองเคียน Wendigo นั้นคือตำนานของปีศาจที่เกิดจากมนุษย์ที่กินเนื้อพวกเดียวกันเอง จะตัวสูงผอมแห้งตาโบ มีเขากวางแล้วก็ผิวซีดขึ้นรา มีความหิวอยู่ตลอดเวลาครับ และมันก็มักจะเลียนแบบเสียงคนที่เรารู้จัก เพื่อใช้เสียงนั้นร้องขอความช่วยเหลือ วัตถุประสงค์ก็คือให้เหยื่อเนี่ยเข้าไปใกล้ หรือว่าในกรณีที่สองนั้นเสียงที่เธอได้ยินอาจจะเป็นเสียงของสัตว์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Red Fox หรือว่าจิ้งจอกแดง ที่มักจะส่งเสียงกรีดร้องเรียกคู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ หรือว่าที่คนรู้จักกันในชื่อ Red Fox Scream เสียงนี้เนี่ยคล้ายกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือครับจนทำให้ใครหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเสียงของ Wendigo ถ้าหากว่าคุณไปดูในคลิปเต็มๆในช่องเธอเนี่ยตอนหลังๆจะมีเสียงหอนของสุนัขอย่างชัดเจนจึงค่อนข้างมั่นใจว่าคลิปในเสียงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเสียงของ Red Fox ครับทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับ